โอ้ความโกลาหลนี้ <laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องฮอนเนตใน part ที่ 25 กันแล้วนะครับผม part นี้นะ เดี๋ยวผมจะไปทำ quest รองนะครับผม quest หลักก่อนหน้านี้ไอ้ quest รองก่อนหน้านี้ผมส่งไปหมดแล้ว ตอนนี้มาทำ quest รองใหม่นะเขาบอกว่าให้ตามหาแมลงที่กำลังเดือดร้อน ในบาสสเตปโอ้อ่านยาก โอเค นี่แหละเราตอนนี้เรามาถึงบาสสเตปอุ้ยลิ้นพัน โอเค นี่เลย นี่แล้วเราก็เจอกับแมลงนะ เหมือนน้องกำลังเดือดร้อน เราก็ต้องไปช่วยน้อง แล้วน้องไปไหนอะ น้องมานี่เหรอ ไป ไหนน้องเดือดร้อนยังไง มีอะไรให้พี่ช่วยสิ ไป ตามน้องไป น้องนำสิ <laughs> ไปเลยเอาวาร์ปนี่เหรอ อ้าว น้องวิ่งช้า เฮ้ย เอา กามอน เดี๋ยว โอ้ โอ้โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้ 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 โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้โอ้ผมจะตาย ไม่คิดว่าน้องจะลากมาเจอบอส โอ้โห ไอเราคิดว่าแค่คุย ไปโดนพิษกัดไป ลบ เฮ้ ชุบ ลบ โอ้ยหลบไม่ได้ อันแน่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  อันแน่ ไปโดนพิษกัดไป อันแน่อันแน่ โอ้ย โย้ยหลบก่อน มาดิมาดิมาดิกามอนมาดิ มาดิมาดิ มาดิกามอน มาดิ หลบ โอเค ค่อยๆต่อไปค่อยๆต่อไป ค่อยๆต่อไป โอ้โหยิงใกล้ๆแบบนี้ใครจะไปหลบได้พี่ เอาฮิวก่อนฮิวก่อนอันนี้อันนี้อันนี้ โอ้โหโอ้โห เย้ยหลบก่อน ยิงไป ยิงไปยิงไปอีก หลบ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 อ๋อ หลบดีๆโอเค ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ได้ด้วยกลนะเอามา อันนี้ อันแน่ เอายิงไปอีก <laughs> เอาสิเอาสิ เออ เออเออ เออเออเออ หลบดีๆฮิวด้วยเอาดิมาของเล่นเราหมดแล้วแต่ว่าเรายังมีตีพิษอยู่ เออเออหลบโอเคเออ เออเออ อุ้ยท่านี้ไม่เอาท่านี้ไม่เอา มาชุกชุกชุกเออเรียบร้อยวู้ ต้องเล่นแบบใจเย็นจริงอ่ะตอนนี้ประมาทไม่ได้ เป็นไงล้างมือออกยัง
Hironare.
อัศวินฉันขอโทษนี่เป็นวิธีเดียวที่จะปลดปล่อยคุณจากเส้นด้ายต้องสาป
Sama Ferry.
โอ้อย่าได้กังวลไปเลยเจ้าตัวน้อย จงภูมิใจเถอะเธอแข็งแกร่งขึ้นมาก
Lelo Sparin.
ลาซ่าเราพักกันหน่อยเถอะแล้วเดี๋ยวค่อยไปกัน โอ้โอเคไม่ตายก็ดีแล้ว Hero Call คำขอเป็นจริง เรียบร้อยเฮ้ยกด achievement ด้วย โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคน มาเดี๋ยวเราจะกลับเบลฮาร์ดกันทุกคน เราจะกลับเบลฮาร์ดแล้วไปดู quest ต่อนะว่ามี quest อีกไหมไปกันสวัสดีเบลฮาร์ดฉันมาแล้ว อ้าวไม่มี quest แล้วเหรอ ถ้าไม่มีเบลฮาร์ดงั้นก็ต้องไปตรงนู้นลองไปดูตรงที่ที่เชอร์มาอยู่อะสวัสดีเชอร์มาฉันมาแล้วมี quest ไหม ไม่มีโอเค ถือว่า quest หมดแล้วใช่ไหมไม่มีสัก quest แล้วเนาะ โอเคเราจะได้ไปทำ quest หลักแบบสบายใจสักทีเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอะ ผมคาใจตรงนี้ว่ะ มันเหมือนจะไปได้นะ แต่ก็ไปไม่ได้ไม่รู้จะไปยังไง ตรงนี้ไปง่ายสุดแล้ว ตรงนี้อ่ะ ตรงนี้ไปไง เนี่ย ไปจาก มาจากตรงนี้แน่เลยว่ะ เพราะว่ามันคงไม่มาจากตรงนี้หรอกถูกไหมเพราะตรงนี้เป็นบอสชัวร์ให้ตีบอสชัวร์ตรงนี้ถ้ามาจากตรงนี้แล้ววิ่งมาตีบอสมันก็จะใกล้เกินไป อาจจะมาจากตรงนี้ไม่ก็ตรงนี้ ไม่ก็ตรงนี้ขึ้นไปหรือตรงนี้เพราะตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันเป็นตรงที่ลิฟต์พังใช่ไหม แล้วตรงนี้มันสามารถบินขึ้นไปได้ มันบินขึ้นไปได้นี่หว่า มันอาจจะมีเส้นทางลับอยู่แถวนี้ เนาะ โอเคไปดูกันทุกคนต้องมาจากทางไหนเนี่ย Underwork แล้วก็วิ่งไปยาวๆเลยโอเคไปกันแต่ก่อนอื่นเลยทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ไฮฮอลแล้วนะ ก่อนอื่นเลย ผมมีกุญแจ ผมมีกุญแจก่อนหน้านี้ผมไป อันนี้มาทำ quest ลองมาแล้วได้ไอหัวใจนี้มาด้วยนะแล้วผมก็ไป ลองไปสำรวจข้างบนนี้ดู นี่ข้างบนนี้ นะ แล้วมันก็จะให้อันนี้มาด้วย ไปกดที่แขนตรงที่แลนตัดมาก็จะได้ skill นี้มานะเป็น skill เรียก ดาบ3อัน นี่แบบนี้ ก็โหดอยู่นะ แล้วหลังจากไปสำรวจมันก็ยังมีทางขึ้นไปอีกนะขึ้นไปข้างบนโอ้โหเป็น quest กระโดดแบบสุดอาหรือโหดเลยแต่ก็ผ่านมาได้ <laughs> โอเค ตอนนี้เราจะไปใช้กุญแจกันนะทุกคน กุญแจถ้าจะไม่ผิดมันจะอยู่บนนี้นี่บนนี้บนนี้บนนี้ นี่แหละ กุญแจดอกสุดท้ายของเรา น่าจะมี4ดอกแล้วมั้งทั้งเกมอ่ะ เปิดไปเลย อยากรู้ข้างในมีอะไร มี โอ้โห มีแบบว่าหมุนอันนี้นะ ตรงเนี้ย ไม่มีอะไรเลยฮะ ไม่มีอะไรเลยเหรอมีแค่นี้นะเดี๋ยวดิต้องมีของดิ หรือเปล่า นี่ทางลับอยู่นี่ เฮ้ย เสียงเหมือนมอน นี่ไงมอนนี่ไงเอาเหล็กมา โอ้ยหมาลางดำเฉยน่ากลัว ตรงนี้ขึ้นได้ไหมไม่ได้ เว้ย เจเลเอ้ยโอ้ยของ แล้วก็หย่อนไป เย้ย โอ้โหมีเซอร์ไพรส์ มีเซอร์ไพรส์เฉย เฮ้ อุ้ยตัวอะไรเมื่อกี้คือตัวอะไร ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเปิดไปก่อน นี่คือ ว้าวอันนี้อัน220มั้งถ้าจำไม่ผิด ปุ๊บ นี่คือว้าว โอเคมีแค่นี้ใช่ไหม3อย่าง หรือเปล่าหรือมีอะไรอีก เดี๋ยวต้องลงข้างล่างดูเมื่อกี้เรายังไม่ได้ลงข้างล่าง นี่อ๋อข้างล่างนี่มีนี่ อ้าว เป็นทางลับเว้ย <laughs> ชุบเปิดกลไกเลย อ้าว หรือเปิดทางนี้อ้าว what เฮ้ยอะไรอ่ะต้องใส่ลูกประคำ what ปืนคนรวยเหรอ <laughs> โอ้โห โอเคปืนคนรวยนั่นเอง เราก็ไม่รู้ว่าจะเอาลูกประคำมาทำอะไรอยู่แล้วเนาะ งั้นเราสามารถใช้อันนี้ได้สบายใช่ไหมใช้แทนเหล็กได้เลยอ่ะดีอ่ะ ดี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 โอเคเดี๋ยวเราไปติดตั้งแล้วก็ เราก็ไปตรงนู้นเลย ไปกันทุกคนมาถึงแววทุกคนนี่อยู่ตรงนี้เลย นี่เลยเดี๋ยวเราต้องไป ทางซ้ายอีกเนาะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราลอง ว้า ว้า ปืนโคตรโกงแล้วยิงรัวด้วย โอเค นี่ ทางอยู่นี่ใช่ไหม ไม่ใช่ ก็ต้องบินไป เอ้ย บินดิบินดิเดี๋ยวบินยังไงนะ โอเค บินไปเลยทุกคน อยู่ทางซ้าย ลองดูสิตรงไหนที่มันมีแบบรอยแบบ ต่างจากชาวบ้านเขา มีไหมนี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอเค แสดงว่าสันนิษฐานถูก เพราะว่ามันเป็นแบบทางตรงยาวๆเหมาะสำหรับการบินไง โอเคมาแล้วทุกคน นี้ก็เปิด shortcut ไปเก้าอี้ถูกไหม เก้าอี้ต้องเสีย15ด้วยนะ ตรงนี้ เดี๋ยวขอขึ้นบนก่อน ขอขึ้นบนก่อน โอ้ยปลด shortcut โอเคปลดลงไปไหนเนี่ย อุ้ย อุ้ยโอ้ โอ้ มันหนักจังอ่ะเดี๋ยว โอ้โอเคถ้างั้นมีทางเดียวก็คือลงล่างนั้นไป อุ้ยหนามทั้งนั้นเลยตรงนั้นน่ะแต่ว่าตรงนี้เป็นที่พักพิงของเรา ไปลงไป พักก่อนพักก่อนพักก่อน โอ้โห เดี๋ยว เจอปืนลงหน่อยเป็นไง <laughs> ทำอะไร นี่ เหมือนลงไปได้สองฝั่งเลยทุกคน เหมือนทางนี้ก็ไปได้ ทางบนนี้ก็ไปได้ ไปไหน ไปไหนอะ เอา ชุบ ขึ้นมาไหนกันขึ้นมาไหนกันนี้เฮ้ย อะไรอะโอ้ มันคือมอน นี่คือ ว้าวคุณคือใคร หยุดก่อนคนแปลกหน้าฉันได้รับมอบหมายให้พิทักษ์ศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์นี้ ผู้ใดต้องการจะผ่านต้องประลองดาบกับฉันก่อน ท้าทายหรือไม่ เอามาดิ มา อะไร โอ้โหมันวาร์ปได้ โอ้เราจะลองปืนนักหน่อยเอามาลองไม่ได้แล้วมา มาเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้โห เอ้ย เอ้ยจะยิงยังไงโอ้โห มา อุ้ยโอ้โห เออยิงไปก่อนนัดหนึ่งยิงไปก่อน เอาสิเอาสิเอาสิ เออเฮ้ยทำไมมันสั่นๆเออจุ๊บจุ๊บ เออที่กว้างที่กว้างเหมาะแก่การยิง เว้ยเออ จังหวะที่มันปาโล่นี่แหละ เออโอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวตั้งสติก่อนตั้งสติก่อนโอ้โหพื้นมันสั่น มาเลย โอ้ย มันมีโล่นี่แหละ เราเลยตีมันยาก เออ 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 ชุบ ต้องไปอยู่ไกลๆก่อน เออ เออโอ้ย เออ เย้ย โย่ ช่วยเองเออ โอ้โอ้ยโอ้ย โอเคพอมันโล่เสร็จแล้วมันก็ฟันอีก อ่ะค่อยๆเรียนรู้ไป เออ ตูมแล้วก็ฟันอีกเออ อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบเกือบ เออเออเออ เออ จริงๆโอ้ยเอ้ย มา โยนมาเออเออ เน่อันแน่ โอ้จุ๊บจุ๊บเอ้ยหล่นหล่นหล่น เออ เออ เออเออ ตุ้มแล้วก็ฟันอีก เอ้ยเออ โอเคโอ้พื้นสั่นอีกแล้วพื้นสั่นอีกแล้ว เออ เออ จุกจุกเออ เย้ยเออ มาเลยมันต้องมีสตันกันบ้างแหละ เออนี่แหละไอ้ไป เออเออดีนะฮิวก่อน โอ้ยโอ้ยกลับมาช็อตเดิมเลยเดี๋ยวไปล้างกว้างก่อนล้างกว้างก่อน โอ้ย เออ ตุ้ม ชุกชุกเออ เย้ย โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้โหลง ชุกชุกชุก เออ เออ ชุบชุบเออแน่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  เออ ตูมแล้วก็ฟัน เออ เอาวะ เอาวะจับ pattern ได้แล้ว ชุบชุบชุบเออ ตูมแล้วก็ฟัน เออ เย้ย โอ้ยเออ เออ ตูมแล้วก็ฟัน เออ เย้ยเออ เฮ้ยโอ้โหหนีไม่ทัน ชุบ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  ระวังมันปาโล่ชุบเออ ชุบชุบเออ ตูมแล้วก็ฟัน เออ เอวไม่ทันว่ะโอ้โหเกาะแตกเลย เออ วู้เรียบร้อย เฮ้ยเฟสสองเหรอเฟสสองเหรอ เฮ้ยเราดูเลือดเรา โอ้ เออมาเลือดแค่นี้ก็สู้แล้วเอามา ลอง โอ้ย ตูม ตูม เออ โอ้ตูม อันนี้โอ้โหวิ่งไม่ชนมาดี พุทโธฮ่อ เออเออ ชุบชุบชุบ ขอเอาวันนี้ก่อน เออเฮ้ย ตูม โอ้ย โอ้ยนี่ก่อนเลยเออเออ มา มามาสองที เออเออ เออ เอาสิเอาสิเอาสิ เออเออ เออ เออเออ เออ เออแน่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  เออเอ้ย เออ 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 เออไปอยู่ที่โล่งๆก่อนโล่งๆก่อน เออ เออ แน่แน่แน่ ตูม เอ้ย เออเออ เฮ้ย ต้องมีสติอ่ะมีสติอ่ะมือไม่ได้อ่ะ มือไม่ได้เลย เออ เออเออ ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวเสียจังหวะเดี๋ยวเสียจังหวะ ชุบ ชุบชุบเออเออ ชุบชุบชุบ เออเออ หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน ตูม เออเรียบร้อย มา เฟสสอง เฟสสอง อุ้ม อุ้ม เออ โอ้ย ตุงตุงเออเออ เออ เออ เฮ้ยฮิวกันฮิวกันฮิวกัน โอเค ตูม ตูม เออ ใจเย็นใจเย็น เย้ย เออ โอ้เราใช้แบบเดิมไม่ได้แล้วนี่หว่าเออแบบเดิมได้แค่บางครั้ง โอเค เออ เออ สอง สาม เอ้ยโอ้โหไม่ทัน โอ้ยโอ้ยเราโดดทำไมเนี่ย ตูม เออ ตูม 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 เออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพื้นดำพื้นดำ เว้ย พื้นดำแล้วมันแล้วจอมันสั่นน่ะ ตูม เออ โอ้โหพื้นดำพาเสียงจังหวะเออ หนึ่ง สองเออ ชุบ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  ตูม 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 เออ เฮ้ยเฮ้ยอย่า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 เมื่อกี้จะเกือบกดใช้อาวุธแล้ว เออ เออ โอ้ยเออ นี่นี่ เออเออหิวก่อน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 เออชุบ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  ชุบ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  โอ้ เออ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นทุกคน หนึ่ง สอง สามพุ่งโอเค เรียบร้อยวู้ฮู้ เออ เอา ตกน้ำเลยเหรอ เออ พื้นดำด้วย สวยละ สวยละอันนี้เฟสสามเฟสสามชัวร์ มาเฟสสามล้างมืด เออ อ้าวไม่ใช่เหรอ โอเค นี่คือ มีห้องลับไหมเฮ้ยข้างบนเหมือนจะไปได้เดี๋ยว อ้าวเดี๋ยวไม่ได้จะเข้า เดี๋ยว ข้างบนไปได้ปะเนี่ย เฮ้ยมันเป้งมันเป้ง นี่ อ่ะ โอเค น่าจะไปไม่ได้แล้วมั้ง เออเห็นมันมีแบบเป็นหญ้าเป็นอะไรเหมือนจะไปได้ ตรวจสอบสิแล้วทีนี้เราให้เกียรติแก่เมล็ดพันธุ์ที่ทำให้ป่าแห่งนี้เติบโตขึ้น ด้วยพระคุณของเธอขอให้แมลงทุกตัวผ่านไปได้อย่างปลอดภัยเพื่อเข้าร่วมกับเราและบทเพลงของเรา โอเค นี่คือ อุ้ย เข้าไปใน เป็นโลกความฝันไหมเนี่ย ไม่รู้ขึ้นไปก่อน ตรงนี้ห้องลับ ห้องลับไม่มี ไป เข้าไปในโลกอันนั้นเลยเหมือนไอ้เจ้าตัวเขียวน่ะ อะไร โย่ตื่น โอ้โหของเราไม่มี ชุบ เอ้ยมีแบบ มีอะไรมาแกล้งเราปะเนี่ยอ๋อไม่มีโอเค นี่คือ บอสเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวดู pattern ก่อน โอ้โอ้เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห อ๋อ เย้ย อยู่ก่อนอ๋อ เราไม่ได้จะตั้งใจจะมาเจอบอสเราคิดว่าเราปราบบอสหมดแล้วเมื่อกี้ โอ้ โอ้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  เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ มาดิครับ มาเลย โอเค เฮ้ยโอ้โห เกือบไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำ ยิงอันนี้ยิงอันนี้ยิงโอเค เฮ้ยระเบิด กระโดดอ๋อโอเค เฮ้ย เน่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  เอ้ยอันนี้กระโดดโอเค กระโดดอีก โอเคคือถ้ามันมีฐานรองแบบนี้มันโอเคไงมันฟันได้สบาย ทุบ แต่พอมันไม่มีเท่านั้นแหละโอ้โห งานนรกเลยทุกคน งานแบบงานช้างมาก ว้าว โอ้โห โอ้โหอยู่เฉยๆยังโดนอ่ะคิดดูดิ โอ้โห มีแล้ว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 เอามีแป๊บเดียวมีให้เราดีใจแค่แป๊บเดียว ไปเลยครับผม เย้ หลบหลบหลบดีๆหลบดีๆมันเปลี่ยนด้านอีกแล้วมันเปลี่ยนด้านมันเปลี่ยนด้าน โอ้โห เออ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 ไปโอ้โหไม่ทันโอ้โห เออโอ้โหเอออ๋อ หืม โอ้ไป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 โอ้โหเกือบ เออเดี๋ยวนะ โอ้โห เดี๋ยวรอมันยิงเสร็จก่อน เออ เออฮิวเลยจังหวะนี้ฮิวเลย ไปเลย มันย้ายข้างอีกแล้วโอ้โห เออ มาเลยมาเลยมาเลยหลบหลบดิจิตอล เออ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  โอ เค เออเออไปไปโอ้โหไม่ทัน โอ้ย โคตรกวนเลยวันนี้ เออ เออเออ เออเออเออที่ไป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 โอ้โหเกือบ ที่ไปที่ไปเออ ที่ไปที่ไปเรียบร้อยวู้ฮู้ โอ้โห ต้องใช้ทักษะที่มีเลยอ่ะ <laughs> เออเราคือชีวิตเราคือการเติบโตโลกที่ไม่มีเราจะเป็นยังไงนะ เอา เรียบร้อยเปิด achievement ด้วย เย้ได้หัวใจมาแล้วทุกคน หยิบออกมาเลย ฮ่าฮ่า เรียบร้อย เป้าหมายอัปเดตแล้วนี่ได้มาอันแล้วทุกคน เหลือ2อันนะอันนี้ไม่ยากอันนี้ไม่ยากเลยเพราะว่าเราไปได้ไงเราไปง่ายๆเลย แต่อันเนี้ยดิเนี่ยอันเนี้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 ยเนี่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 ย อันเนี้ยไปไง <laughs> หรือไปทางนี้ เออเริ่มต้นจากทางนี้ไหมเราไป เดี๋ยวต้องไปดู เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู quest รองของเราก่อน ว่า quest รองของเรามันผุดขึ้นมาหรือยังตรงนี้ไม่มีโอเค
Ben Vetra.
ไม่มีเลย งั้นไปดูเบลฮาร์ดดีกว่าเบลฮาร์ดมีไหม เบลฮาร์ดก็ไม่มีโอเค ถ้างั้น quest รองน่าจะหมดแค่นี้เนาะน่าจะไม่มี quest รองมาเพิ่มแล้ว นอกนั้นก็น่าจะได้ไปทำ quest หลักรัวๆเลยทุกคนโอเค งั้นเดี๋ยว quest หลักนี้เราค่อยไป EP หน้าเนาะเดี๋ยว quest หลัก EP หน้าเราจะไปตรงนี้กัน ไปใกล้ๆเลยแล้วอีกอันนึงเดี๋ยวค่อยไปคิดอีกทีว่าจะไปทางไหนนะ <laughs> โอเค ไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบด้วยนะครับผมถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมน่าจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์กันเยอะๆนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายยูฮูเจอกัน EP หน้า